นี่ ฉันมาคิดเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์เฉียพูด หลังจากเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเรายอมรับบาปและกลับใจเราจึงถูกช่วยให้รอดด้วยพระคุณ เมื่อพระองค์มาจะยกเราสู่อาณาจักรสวรรค์ และจะทรงงานด้านความรอดไม่ได้อีก ฉันรู้สึกว่าเขาคิดผิด แต่ฉันไม่เข้าใจจริงๆนี่ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้
ผมไม่ค่อยเข้าใจในประเด็นนี้เหมือนกัน
อ้าวเธออยู่นั่นไง พี่จิงซิน
ไง
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เผยความลึกลับของแผนการบริหารจัดการของพระองค์แล้ว พี่จิงซิน พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงอธิบายคำถามของพวกพี่แล้ว
โอ้ นี่เฉินกวงนั่งก่อนสิ
อ๋อได้ ดูพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เถอะและจะเข้าใจ
อ๋อได้เลย น้องหยางนั่งสิ
ค่ะ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตรัส ณ ตอนนั้นงานของพระเยซูคืองานแห่งการไถ่มวลมนุษย์ บาปของทุกคนที่เชื่อได้รับการอภัย ตราบเจ้าเชื่อในพระองค์ พระองค์จะไถ่เจ้า หากเชื่อในพระองค์ เจ้าก็ไม่เป็นคนบาป เจ้าได้รับการปลดเปลื้องจากบาป นี่คือการถูกช่วยให้รอด ได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่กระนั้นในบรรดาผู้ที่เชื่อยังมีสิ่งที่เป็นกบฏต่อต้านพระเจ้า ที่ยังคงต้องลบออกไป ความรอดมิใช่มนุษย์ได้รับการรับไว้โดยพระเยซู แต่หมายถึงมนุษย์ไม่มีบาปอีก ได้รับการอภัยบาป หากว่าเจ้าเชื่อ เจ้าจะไม่มีวันมีบาปอีก สำหรับทุกสิ่งที่มนุษย์ได้รับการไถ่และอภัยบาปแล้วนั้น ถือได้แค่ว่าพระเจ้าไม่ทรงจำการฝ่าฝืนของมนุษย์และไม่ปฏิบัติต่อมนุษย์ตามการฝ่าฝืนของเขา แต่เมื่อมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อหนังยังไม่ได้รับอิสระจากบาป ย่อมทำบาปต่อไปได้เท่านั้น เผยอุปนิสัยเสื่อมทรามเยี่ยงซาตานไม่รู้จบ นี่คือชีวิตที่มนุษย์เป็นอยู่ คือวัฏจักรไม่รู้จบของการทำบาปและได้รับการอภัย มนุษย์ส่วนใหญ่ทำบาปตอนกลางวันเพื่อสารภาพตอนค่ำเท่านั้น เช่นนี้แม้เครื่องบูชาลบล้างบาปจะมีผลต่อมนุษย์ตลอดกาล แต่ก็จะไม่สามารถช่วยมนุษย์ให้รอดจากบาปได้ งานแห่งความรอดเสร็จสิ้นไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะมนุษย์ยังมีอุปนิสัยเสื่อมทราม ความเสื่อมทรามของมนุษย์กำลังดิ่งลงลึกกว่าบาปถูกปลูกฝังโดยซาตานที่หยั่งรากลึกภายในมนุษย์ไม่ง่ายที่มนุษย์จะตระหนักถึงบาปของตนเขาไม่มีทางระลึกถึงธรรมชาติอันฝังลึกของตนได้ ต้องพึ่งการพิพากษาโดยพระวจนะเพื่อสำฤทธิ์ผลลัพธ์นี้ เมื่อนั้นเองมนุษย์จึงค่อยๆถูกเปลี่ยนจากจุดนี้ไปได้ คนบาปเช่นคนอย่างพวกเจ้าที่เพิ่งได้รับการไถ่และยังไม่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เพียบพร้อมโดยพระเจ้าจะเป็นที่ถูกพระทัยได้หรือ สำหรับเจ้าผู้ซึ่งยังเป็นตัวตนเก่าเป็นความจริงที่เจ้าได้รับการช่วยให้รอดโดยพระเยซู ที่เจ้าไม่ถูกนับเป็นคนบาปเพราะความรอดของพระเจ้า แต่ไม่ได้พิสูจน์ว่าเจ้าไม่มีบาปไม่ได้ไม่บริสุทธิ์ เจ้าเป็นผู้เปี่ยมบริสุทธิ์ได้อย่างไรหากไม่ถูกเปลี่ยน ในตัวเจ้าเต็มไปด้วยความไม่บริสุทธิ์เห็นแก่ตัวใจร้าย แต่ยังอยากลงมาพร้อมพระเยซู เจ้าคงไม่โชคดีขนาดนั้น เจ้าพลาดไปขั้นหนึ่งในการเชื่อพระเจ้าเจ้าแค่ได้รับการไถ่บาปแต่ยังไม่ถูกเปลี่ยน เพื่อให้เจ้าเป็นที่ถูกพระทัยพระเจ้าต้องชำระเจ้าให้บริสุทธิ์และเปลี่ยนเจ้าเอง ถ้าแค่ถูกไถ่เจ้าจะไม่อาจบรรลุความบริสุทธิ์ได้ จะไม่มีคุณสมบัติแบ่งปันในพระพรดีๆของพระเจ้า เพราะพลาดขั้นตอนหนึ่งในงานของพระเจ้าในการบริหารจัดการมนุษย์ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและทำให้เพียบพร้อม ดังนั้นเจ้าคนบาปที่เพิ่งได้รับการไถ่ไม่อาจรับมรดกของพระเจ้าโดยตรงได้
อืม
แม้พระเยซูทรงงานมากมายท่ามกลางมนุษย์ พระองค์แค่เสร็จสิ้นการไถ่มวลมนุษย์ กลายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปมนุษย์ ไม่ได้ปลดเปลื้องมนุษย์จากอุปนิสัยเสื่อมทรามทั้งหมด การช่วยให้มนุษย์รอดพ้นจากอิทธิพลของซาตานอย่างครบถ้วน ไม่เพียงต้องให้พระเยซูเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแบกรับบาปของมนุษย์ ยังต้องให้พระเจ้าทรงงานยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อปลดเปลื้องมนุษย์โดยสมบูรณ์จากอุปนิสัยอันเสื่อมทรามเยี่ยงซาตาน เมื่อมนุษย์ได้รับการยกโทษจากบาปของเขาแล้ว พระเจ้าก็กลับสู่เนื้อหนังนำทางมนุษย์สู่ยุคใหม่ เริ่มงานแห่งการตีสอนและพิพากษา งานนี้นำพามนุษย์สู่สภาวะที่สูงส่งขึ้น ผู้นบนอบใต้อำนาจครอบครองของพระองค์จะได้ชื่นชมความจริงที่สูงส่งได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นพวกเขาจะอยู่ในความสว่างอย่างแท้จริงจะได้รับความจริงหนทางและชีวิต
อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
อ่านพระวจนะของพระองค์แล้วพี่รู้สึกเบิกบานขึ้นไหม
มากเลยอ่ะพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อธิบายชัดเจน
สิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทำเป็นงานแห่งการไถ่ไม่ใช่งานของพระเจ้ายุคสุดท้ายในการพิพากษาและชำระมนุษย์ให้บริสุทธิ์ แม้เราได้รับการไถ่และถูกช่วยให้รอดเพราะเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และสลัดทิ้งความเข้มงวดและการสาปแช่งของธรรมบัญญัติ เรายังคงโกหกและทำบาปอยู่บ่อยครั้ง แสดงว่าแม้ได้รับการอภัยผ่านการเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ธรรมชาติบาปภายในของเรายังคงอยู่และไม่ได้รับการแก้ไข เรายังมีอุปนิสัยเยี่ยงซาตานเพราะโซ่ตรวนแห่งธรรมชาติบาปของเรา เราทำตามความเสื่อมทรามของเนื้อหนังเราอวดดีเราจองหองดื้อรั้นบ้าบิ่น
จริงด้วย
ยิ่งเมื่อเผชิญบททดสอบและความวิบัติเราบ่นและโทษองค์พระผู้เป็นเจ้าตัดสินพระองค์ถึงขนาดทรยศพระองค์ เรานำพระวจนะมาปฏิบัติตามไม่ได้เราไม่สามารถใช้ชีวิตตามความจริงของพระวจนะพระองค์ได้เลยแม้จะอธิษฐานสารภาพบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าบ่อยทำงานหนักในพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าเราหนีพันธนาการและการจำกัดของบาปไม่ได้ เราอยู่ในสภาพที่ทำบาปและสารภาพเสมอนี่เป็นปัญหาที่ผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกคนมี
อ๋อ ใช่แล้วจริงด้วย
คือข้อเท็จจริงทั้งนั้น
องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงบริสุทธิ์หากไร้ความบริสุทธิ์ก็จะไม่มีใครเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราทำบาปและสารภาพบ่อยๆโกหกและคดโกงเป็นประจำไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือมีความเชื่อฟังพระองค์อย่างแท้จริง ถ้าเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ไม่ได้รับพรแห่งอาณาจักรสวรรค์เราจะกบฏตำหนิและกล่าวโทษพระองค์และเดินหนีจากพระองค์อย่างแน่นอน
จริงมากๆเลย
มีกี่คนที่ทุ่มเทเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง พูดให้ถูกต้องคือเราผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้ายังพึ่งอุปนิสัยเยี่ยงซาตานไม่นำพระวจนะมาปฏิบัติด้วยซ้ำเราจะเป็นคนที่ดำเนินการตามน้ำพระทัยได้ยังไง คนแบบนั้นคู่ควรเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์เหรอ ถ้าคนแบบนั้นยังเข้าอาณาจักรสวรรค์ได้แล้วมันจะต่างอะไรกับโลกนี้ล่ะ
คงไม่มีอะไรต่างเลย
ใช่แล้ว
ทำไมทั้งโลกศาสนาต้องทนทุกข์กับคำสาปแช่งและถูกทอดทิ้งจากพระเจ้า เพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในอุปนิสัยเยี่ยงซาตาน ที่โกหกและทำบาปบ่อยครั้งและต่อต้านและตัดสินพระเจ้าไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย
ไม่เพียงไม่ยอมรับการกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขากล่าวโทษงานพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์สร้างศัตรูของพระคริสต์ในยุคสุดท้ายและไม่ปรองดองกับพระองค์จะไม่ทนทุกข์กับคำสาปของพระเจ้าได้ยังไง
ถูกต้อง
จริงค่ะ
พระอุปนิสัยชอบธรรมของพระเจ้าจะทนให้กองกำลังที่ต่อต้านพระเจ้าดำรงอยู่ได้ยังไง
อืม
เราเห็นแล้วว่า งานและคำพูดของพระเจ้าในยุคสุดท้ายเกิดขึ้นได้ในคริสตจักรแห่งพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เท่านั้นไม่อาจอยู่ภายในวงการศาสนาโดยเฉพาะไม่อาจอยู่ในโลกได้ แล้วนี่แสดงถึงอะไร คือหลักฐานที่เห็นชัดว่าโลกและวงการศาสนาต้านพระเจ้า และน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่อาจดำเนินการที่นั่นได้
มันเป็นแบบนั้นจริงๆ
อธิบายได้ดีมากจริงๆ
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แห่งยุคสุดท้ายเสด็จมาทรงงานแห่งการพิพากษาโดยเริ่มจากพระนิเวศบนพื้นฐานงานแห่งการไถ่ ด้วยการแสดงความจริงเพื่อชำระอุปนิสัยเยี่ยงซาตานของคนให้บริสุทธิ์พระองค์ช่วยมนุษย์ให้รอดจากอำนาจและอิทธิพลซาตาน ฉะนั้นเพียงยอมรับและผ่านงานพิพากษาของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เราจึงจะหนีพ้นอุปนิสัยเยี่ยงซาตานได้กลายเป็นคนที่เชื่อฟังนมัสการพระเจ้าได้รับความรอดและเข้าอาณาจักรพระองค์ได้
ขอบคุณพระเจ้า
ถ้าเรารับแค่การไถ่ขององค์พระเยซูเจ้าแต่ไม่รับงานพิพากษาของพระเจ้าในยุคสุดท้าย เราก็ทำตามน้ำพระทัยพระบิดาแห่งสวรรค์ไม่ได้ เราจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างแท้จริง แบบนั้นเราจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ยังไง
ใช่ ฉันเข้าใจเรื่องนี้ชัดเจนแล้วปรากฏว่าองค์พระเยซูเจ้าแค่ทรงงานแห่งการไถ่ แม้เราได้รับการไถ่จากบาป เรายังโกหกและทำบาปบ่อยครั้ง เมื่อเราเผชิญสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับมโนคติที่หลงผิดเราโทษและตัดสินพระเจ้า ถ้าไม่ใช่เพื่อรับพรและเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์เราคงจะไม่อาจยอมสละทุกอย่างและอดทนต่อความทุกข์ได้
ใช่
ใช่
ในที่สุดฉันเห็นเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนสักที ในอดีตความคิดเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ไร้เดียงสาเกินไป คิดว่าเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและได้รับการไถ่แล้วเราจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ฉันไม่เคยคิดว่างานช่วยมนุษยชาติให้รอดของพระเจ้าไม่ใช่แค่ไถ่มนุษย์จากบาป พระองค์ยังทรงงานพิพากษาและชำระมนุษย์ให้บริสุทธิ์ในยุคสุดท้ายทั้งนี้เท่านั้นมนุษย์จึงจะถูกชำระให้บริสุทธิ์และได้รับความรอด และตอนนี้พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เผยความลึกลับของงานช่วยมนุษย์ให้รอดจิตใจฉันแจ่มใสขึ้นมากเลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
ขอบคุณ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้า
วจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เผยความล้ำลึกที่เรายังไม่เข้าใจหลังเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาน
ทำให้เราตาสว่างจริงๆเราเข้าใจความจริงหลังอ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์รู้ว่าจะเชื่อฟังงานพระเจ้าเชื่อพระเจ้า
ใช่แล้ว
และติดตามพระองค์ยังไงไม่ต้องถูกศิษยาภิบาลและผู้อาวุโสชักนำไปทางผิดและทำให้มืดบอด
<laughs>
พระวจนะพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ช่วยให้เรารอดจากการจำกัดและพันธนาการของโลกศาสนาและเราทิ้งมันไว้ข้างหลังเราสบายใจขึ้นมากเลย
ใช่
ยิ่งอ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มากใจฉันยิ่งแจ่มใสมากนี่เราเข้าร่วมงานเลี้ยงองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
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 เรายอมรับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์และต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราอ่านพระวจนะพระองค์ทุกวันนี่ไม่ใช่การเข้าร่วมงานเลี้ยงกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเหรอ
ใช่แน่นอน
เราได้รับพระพรจริงๆขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า